งั้นเริ่มเลยใช่ไหมสวัสดีครับผมแพทริคเหยียน浩宇นะครับ Hello 大家好，我是 Patrick 严浩宇 Hello
อ่า ความรู้สึกค่ะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ก่อน
วันนี้เป็นยังไงบ้าง
วันนี้ก่อน
พูดถึงวันนี้หน่อย
วันนี้ดีใจมากๆเลยครับผมที่แบบว่าได้มาที่ Central World นะครับผมแล้วก็มีงาน press conference ของแล้วก็มีเอ่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเอ่อชาวเจ้าบราชาวเจ้าปลาดาวภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรงครับชาวเจ้าปลาดาวทุกคนนะครับผมมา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 หากันนะครับใช่ครับ
คิดว่าเจ้าปลาดาวจะมารอเราเยอะขนาดนี้ไหมคะ
อืมไป
ไม่นึกว่าจะเยอะขนาดนี้เลยครับผมดีใจมากๆเลยครับที่ทุกคนได้มาครับ
อืม กลับมาครั้งนี้อยู่นานไหมคะเมืองไทย
เอ่อครั้งนี้มาเฉพาะสำหรับงานแฟนมีตครั้งนี้ครับใช่แล้วก็วันที่ สิบสอง เสร็จงานแล้วเราอาจจะต้องแบบว่าเอ่อขออนุญาตแบบว่าบินกลับเพราะว่า ยี่สิบสาม อาจจะมีงานต่อครับ
กับแฟนมีตครั้งนี้แพทริกมีส่วนร่วมไงกับคอนเสิร์ตนี้บ้าง
เอ่อการมีส่วนร่วมก็คือครั้งนี้เนี่ยเรามีทั้งการออกแบบ story แล้วก็คอนเซปต์ของงานแฟนมีตครั้งนี้นะครับใช่แล้วก็เอ่อผมเนี่ยกับทีมคอนเสิร์ตกับทีม management กับทีมแดนเซอร์แล้วก็ทีมร้องเอ่อทีมเพลงเนี่ยเราแบบว่าประชุมกันเรื่อยๆเลยครับใช่แล้วก็ออกแบบให้งานออกมาให้ดีที่สุดครับผม
กว่าจะมาถึง final นี้นานเปล่าคะ ใช้เวลานานไหมครับ
ได้ครับ เอ่อจริงๆก็ถือว่านานพอสมควรนะครับเพราะว่าเหมือนเราคิดกันไว้นานแล้วแต่ว่ามาซ้อมจริงๆเนี่ยเวลาน้อยมากเลยครับใช่เพราะว่าเพิ่งมาถึงไทยวันที่
ไม่เคยเจอก็เลย
สิบสองเองครับแล้วก็เดี๋ยวจะต้องซ้อมไปเรื่อยๆเลยครับใช่
part ไหนที่ว่ายากที่สุดครับสำหรับการเตรียมตัว
อืมน่าจะเป็นเวลาครับผมเพราะว่าเวลาก็คือแบบน้อยมากๆเลยครับแต่ว่าโชว์เราอาจจะเยอะแล้วก็โชว์เรามีรายละเอียดเอ่อรวมถึง story ของแต่ละโชว์เนี่ยอาจจะเยอะนิดนึงครับใช่
จะจะได้เห็นอะไรที่แฟนๆยังไม่เคยเห็นในงานครั้งนี้ไหมคะ
เซอร์ไพรส์อะไรนิดๆไหม
เอ่อ อาจจะมีบางเพลงที่ทุกคนเคยอยากจะเห็น แล้วแพทไม่เคยได้โชว์และครั้งนี้ก็คือได้โชว์แล้ว
อา อย่างเช่น เพลงหมอลำ
อุ้ยไม่ใช่
อา
บ้านะ
ไม่ ไม่ใช่ ใช่ไหม มันมีเพลง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปบอกทางทีมแป๊บนึงครับขอขอเพิ่มหมอลำนะครับ
<chuckles> ก็คือทุกคนจะได้เห็นในสิ่งที่แปลกใหม่
ใช่ครับ
อืม
อย่างครั้งที่แล้วเราแบบพามากับ
เครียดไหมคะ
อะไรนะครับ
ครั้งที่แล้วเรามากับเพื่อนๆเนอะครั้งนี้เราแบบมือเดี่ยวเลยเหงาบ้างไหมคะ
เออเหงาเหงาครับผมใช่แต่วันนี้ก็ตอนที่มาถึงเมืองไทยผมก็เท็กซ์กับเอ่อพี่ๆในวง INTO one กันเหมือนเดิมเลยครับผมใช่แล้วก็ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้แพทด้วยครับ
มีเครียดหรือว่ากังวลอะไรไหมคะ ระหว่างที่แบบก่อนจะงานเริ่ม อะไรอย่างเงี้ย อืม
จริงๆก็กังวลพอสมควรครับผมเพราะว่าคือแพทเอ่ออยากให้งานมันออกมาให้ดีที่สุดครับแล้วก็เราอย่างที่ว่าก็คือเรามีทั้งคอนเซ็ปต์เรามี story ของแต่ละเพลงแต่ละ performance คือเราอยากให้งานมันออกมาแบบว่ามีรายละเอียดแล้วก็ให้คนชอบจริงๆให้คน enjoy ไปกับตัวคือ performance และศิลปะที่มันออกมาครับใช่
เป็นงานเดี่ยวงานแรกในเมืองไทยด้วยที่ไม่มีเพื่อนๆสมาชิก มันสำคัญยังไงกับแพทริกแล้วอธิบายในใจนะครับ
จริงๆก็คือด้วยความที่มันเป็นแบบว่างาน solo fan meeting ครั้งแรกของแพทเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ special มากๆเลยครับแล้วก็ด้วยความที่แบบว่าได้กลับมาที่เอ่อบ้านเกิดตัวเองก็เอ่อรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆแล้วก็ดีใจมากๆครับผมใช่แล้วก็เดี๋ยวจะมีเพื่อนๆมีเอ่อครอบครัวมาดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เพราะฉะนั้นแพทอยากให้มันออกมาให้ดีที่สุด
แต่รู้ว่าจะมีแขกรับเชิญด้วย
ใช่ครับ
พูดถึงแขกรับเชิญหน่อยทำไมต้องเป็นคนนี้
เอ๊ะแขกแขกรับเชิญตอนนี้มันมันมัน on air ไปแล้วหรอวะมันปล่อยแล้วใช่ไหมโทษที <laughs> แพทไม่ได้ดูในเน็ตว่ามันหรอโอเคเออใช่ครับเออเป็นเป็นหลินโม่นะครับผมที่แบบว่าเออได้มาเป็นแขกรับเชิญแล้วก็เพราะว่าหลินโม่กับผมเนี่ยคือเป็นเพื่อนกันที่ดีอยู่แล้วแล้วก็เออเราอยากทำ stage ที่มันมีความแบบ สนุกสนานแล้วให้มันดูแบบ อืมเขาเรียกว่าอะไรให้มันดูแบบวู้แบบว้าวแบบสนุกจริงๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบว่าได้กระโดดไปกับเราด้วยกันครับใช่แล้วก็คิดว่าเออก็เลยถามว่าลิโม่อยากอยากมาร่วม stage ด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วพอดีว่าเขาก็โอเคก็เลยแบบว่าได้มาร่วมงาน
เราเลือกเองเลย เรา request เองเลยใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่
เออทีนี้เอางานต่างๆนอกจากคอนเอ่อ fan meet แล้วงานแสดงหรืออะไรต่างๆเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อช่วงนี้นะครับผมก็คืออย่างเดือนที่แล้วแล้วนี่ที่ประมาณสองเดือนที่แล้วหรือเปล่าที่เอ่อเอ่อ Delicious Romance on Air ไปในโรงหนังแล้วนะครับผมใช่ก็ทุกคนยังสามารถที่จะไปดูย้อนหลังกันได้นะครับผมในเอ่ออย่างเช่นเอ่อผมชื่อ视频เอ่อก็คือ วี ที วี นะครับใช่แล้วก็เอ่อถ้าสมมติว่าเป็นสำหรับตอนนี้ก็คือจะมี Variety Show อืม Wonderland นะครับแล้วก็มี Heart Signal หกครับผมใช่แล้วก็เพลงก็เพิ่งปล่อยไปนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะไปฟังกันเยอะๆนะครับ
เพลงไทยจะได้ฟังเพลงภาษาไทยบ้าง
งานละครใน
ผมเหรอครับ
เพลงไทย
อืม แอบ spoil ว่าช่วงนี้ฟังครับผมไม่รู้ว่าเตรียมไว้สำหรับอะไรครับพูดแค่นี้แล้วกัน
งานแสดงล่ะคะงานแสดงในไทย
ในไทยเออมี
ผมไม่รู้ว่าเตรียมไว้สำหรับอะไรครับพูดแค่นี้แล้วกัน
งานแสดงล่ะคะงานแสดงในไทย
ในไทยเออมี plan ที่จะแบบเออมีค่ายต่างๆอะไรติดต่อมาบ้างไหมคะ
อ๋ออันนี้อาจจะต้องรอติดตามในอนาคตครับผม
แต่อยากอยากกลับมาสักเออมีผลงานอะไรอย่างงี้ไหม
อ๋อถ้ามีโอกาสก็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 ผมพร้อมตลอดเลยครับ
แบบถ้ามีโอกาสอยากจะได้รับบทบาทเป็นยังไง ลองคิดไว้ไหมคะ ได้คิดไว้ไหม?
เอ่อจริงๆเนี่ยแพทเนี่ยคิดว่าอยากจะลองทุกบทบาทนะครับผมใช่แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นแบบว่าบทบาทที่อืมเป็นนักเรียนอะไรอย่างนี้ไว้อย่างนี้ดีไหมผมไม่มั่นใจอ่ะ
อืม อา จะได้อินกับบทใช่ไหมคะ?
ยังได้อยู่ยังได้
<laughs> ใช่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 
อืม ๆ ๆ ขอถามย้อนกลับไปนิดหนึ่งค่ะ สำหรับความสำเร็จอยู่ตรงนี้ เราเคยแบบ เขาเรียกว่าเลือกทางไปเติบโตที่จีน การตัดสินใจครั้งเนี้ยค่ะ จนมาถึงจุดเนี้ยเราคิดว่ามันคุ้มค่าไหมคะ?
อืม คิดว่าคุ้มค่านะครับก็คือเอ่อมันมีหลายคนที่แบบว่าทุ่มเทกับเส้นทางนี้มาเยอะมากๆเลยครับแล้วก็เราเองเราก็ทุ่มเทเอ่อเขาเรียกเราก็เจ้าบ้านเราทุกคนก็คือทุ่มเทเหมือนกันครับใช่เพราะฉะนั้นแพทคิดว่ามันเป็น อะไรที่เราทุกคนสร้างกันมาด้วยกันแล้วก็ เป็นอะไรที่คุ้มมากๆเลยครับใช่
การที่ก้าวมาถึงจุดนี้ เรานับว่าเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าประสบผลสำเร็จได้เลยเปล่าคะ?
เออผมคิดว่ามันเป็นจุดประจุด อะไรนะครับ
เริ่ม
สำเร็จหรือยังคิดว่า
จุด จุดสำเอ๊ะไม่ใช่อะคำว่าอะไรนะเมื่อกี้จุด
ประสบความสำเร็จ
อ๋อประสบขอโทษ
โอเค
<laughs> ผมว่ามันเป็นจุดประสบผลสำเร็จเอ่อจุดหนึ่งครับใช่แต่ว่าผมคิดว่าเอ่อเราทุกคนสามารถที่จะไปได้ไกลกว่านี้แล้วก็มีงานเอ่อมีมีตัวเอ่อ
อืม
masterpiece แล้วก็งานออกมาให้ทุกคนได้เห็นเยอะกว่านี้
คำว่าไกลกว่านี้ในภาพหัวของเราคืออะไรคะ
เอ่อจริงๆก็คืออยากจะมีงานอ่าไม่ว่าจะเป็นงานการแสดงหรือว่ามีเพลงต่างๆเนี่ยให้ทุกคนเอ่อได้เห็นมากขึ้นแล้วก็อย่างเช่นครั้งนี้เนี่ยเราเริ่มด้วยการที่เราทำ
อา
Solo Fan Meeting ใช่ไหมครับก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยจะได้มีแบบว่าจาก Solo Fan Meeting เปลี่ยนเป็นเอ่อมินิคอนเสิร์ตเปลี่ยนเป็นคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็มีเอ่อคนมาดูมากขึ้นครับผม
อืม
พี่อยากรู้ว่าแพทริกกว่าจะมาถึงตรงเนี้ยแพทริกแบบเคยเสียน้ำตาหรือว่าท้ออะไรอย่างงี้บ้างไหม
เสียน้ำตา
เอ
เออถึง่ขั้นแบบเครียดเออ
อ คำว่าท้อผมว่ามีอยู่แล้วครับมีแน่นอนครับผมผมคิดว่าทุกคนไม่ว่าจะทำงานอะไรก็คือต้องท้ออยู่แล้วเพราะอะไรเพราะเราเราเอาใจเข้าไปอยู่ในงานแล้วก็ตั้งใจทำงานนี้ถ้ามันมีจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันขัดใจทุกคนก็อาจจะท้อบ้างใช่แต่ว่าด้วยความที่มีทุกคนแบบว่าให้กำลังใจเพราะว่าแพทเนี่ยจะดูแบบไม่ว่าจะเป็นในเน็ตเอยหรือว่าแพทได้เจอทุกคนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าจะเอ่อ
อืม
ฟังทุกคนแล้วก็ดูโพสต์ของทุกคนครับใช่ซึ่งอันนี้ก็เป็นกำลังใจอย่างหนึ่งให้แพทจากการที่เราท้อแล้วก็แบบว่ามี energy ขึ้นมาทำงานต่อ
แปลว่ากำลังใจจากชาวเน็ต
อืม
หรือว่าแฟน ๆ จากเจ้าประดาว ก็คือเป็นกำลังใจสำคัญของเราเลย
อืม ใช่ครับใช่
อา ๆ ได้ข่าวว่าเรื่องงานก็ปัง เรื่องเรียนก็ปังด้วย สอบติด
อะฮะ
สอบมหาลัยดังในจีนเลยใช่ไหมคะ
เออ ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะเก่ง
แบ่งเวลาเออ
จัดการการเรียนกับงานยังไงครับ
มากเลย
เอ่อเราจัดการเวลายังไงคือส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้เวลาในการอืมเวลาเราพักพักกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับใช่คือเวลาพักตอนไหนก็คือเวลาเรา
อ่านหนังสือ
เวลาอ่านหนังสือใช่เพราะว่าเพราะว่าเวลามันน้อยเหลือเกินแพทก็อยากให้วันหนึ่งมันมีเจ็ดสิบสองชั่วโมงแต่ว่า <laughs> ก็มีแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่แล้วก็
อืม <chuckles> อืม
งานบางครั้งที่นู่นก็คือแบบแพทจะแบบทำงานแบบยาวมากๆเลยยาวจนแบบบางวันนี่คือแบบถึงเช้าเลยนะครับใช่เพราะฉะนั้นคือบางครั้งมีเฉพาะเวลาในการพักเท่านั้นที่จะสามารถที่จะอ่านหนังสือได้
ก็คือเอาเวลางานนั่นแหละไปแอบไปอ่านหนังสือเรียน
ใช่แอบไปอ่านหนังสือใช่แพทแอบอ่านหนังสือใช่ครับ
ในส่วนของการพักผ่อนล่ะคะมีโอกาสได้แบบไปเที่ยวไหนบ้างหรือยังหรือว่าอยากจะไปเที่ยวที่ไหนของประเทศไทยบ้าง
อ้อคิดแป๊บนะครับจริงๆแล้วครั้งนี้แพทก็ถือว่าเอ่อได้มาได้มาเมืองไทยก็ถือว่าเป็นการเที่ยว <chuckles> ชนิดหนึ่ง <chuckles> ครับใช่แต่ว่าคือที่ดีใจที่สุดก็คือแบบว่าได้มาอยู่กับครอบครัวแล้วก็อยู่กับพี่ๆที่แบบว่าเรารู้จักอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยได้มาเจอเพื่อนเก่าครับใช่อันนี้ก็ถือว่าเป็นการแบบ <tsk> ความสุขอีกอย่างหนึ่งครับผม
กลับมาได้อ้อนคุณแม่ไหมคะ
ได้มาอ้อนคุณแม่ไหมครับ
อ้อนเออ
เออ
เออ
คือคุณแม่อ้อนผมมากกว่าครับ
เออ
<chuckles>
เออมีแบบว่าคิดถึงรสชาติฝีมืออาหารคุณแม่หรืออะไรอย่างงี้ไหม
อ๋อใช่ๆๆๆๆวันนั้นก็ได้กลับร้อยเอ็ดเอ่อกลับไปวันหนึ่งครับไปเช้ากลับเย็นเลยครับไปเจอคุณตาคุณยายด้วยแล้วก็เอ่อได้ไปกินข้าวด้วยกันแล้วคุณแม่ก็ทำเอ่อเอ่อทำกับข้าวให้กินด้วยทำทำเอ่ออะไรนะก๋วยเตี๋ยวให้แพทกินด้วยเพราะเมื่อก่อนเนี่ยแม่จะทำตลอดเลยครับ
วันเดียวได้หายคิดถึงไหมคะ
เอ่อ
หายคิดถึงไหม?
เอ่อไม่น่าจะพอนะครับวันเดียว
ไม่น่าจะพอใช่ไหม?
น่าจะต้องแบบว่าถ้าสมมุติว่ามีเวลามากกว่านี้แพทก็อยากจะแบบว่าอยู่ต่อแล้วก็ใช้เวลากับครอบครัวกับเพื่อนๆแล้วก็กับเจ้าบรรดาทุกคนเยอะๆเลยครับใช่แต่ว่า งานใช่ <chuckles> กลับไปทำงานครับ
งานรัดตัวเลยใช่ไหม แสดงว่าต้องหาเวลามาที่ไทยบ่อย ๆ นะคะ
ใช่ได้ครับถ้ามีโอกาสแพทมาแน่นอนครับ
ติดต่อกับคุณแม่คุณแม่มีความเป็นห่วงในเรื่องอะไรบ้างไหมคะ เวลาห่างกัน
คุณแม่เป็นห่วงอยู่แล้วครับใช่แต่ว่าคุณแม่กับผม
ในเรื่องอะไรบ้างไหมเวลาห่างกัน
คุณแม่เป็นห่วงอยู่แล้วครับใช่แต่ว่าคุณแม่กับผมจะ call กันถ้าเป็นไปได้ก็คือจะ call กันเกือบทุกวันเลยครับ
อืม
ใช่เอ่อนอกจากว่าแพทเนี่ยทำงานจนถึง เช้าเลยก็อาจจะไม่ได้ call เพราะแม่นอนแล้วแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือจะ call กันตลอดครับใช่
แต่ว่าถึงตัวจะไกล แต่ว่าใจอยู่ใกล้กันใช่เปล่าคะ?
ใช่ครับ
อา
โอเคเนาะ
โอเคไหมโอเคนะ
ขอบคุณครับ
ฝากถึง ใช่
อ่า คอย support เราจนถึงวันนี้หน่อย
กล่าวขอบคุณหน่อย
ได้ครับ ได้อย่างอย่างแรกก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับผมที่มาวันนี้ทุกคน <laughs> มาแต่เช้านะครับผมขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็เอ่อฝากเนื้อฝากตัวนะครับแล้วก็เอ่อสำหรับเจ้าเวลาทุกคนนะครับผมขอบคุณมากๆที่มาเอ่อที่ Central World งาน Press Conference วันนี้นะครับผมแล้วก็เอ่อฝากงานวันที่ ยี่สิบสองเอ่อนี้ด้วยนะครับผมเป็น Patrick's First Fan Meeting in Bangkok นะครับก็มาเยอะนะครับแล้วก็ขอ energy จากทุกคนเยอะๆแล้วก็เราสนุกไปด้วยกันนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ อะ อินเสิร์ตหน่อย
มองกล้อง
อ๋อ
ลงทุกกล้องทักทายได้ค่ะภาพเคลื่อนไหวอ่าโอเค
กล้องนี้ค่ะกล้องนี้นะ เสื้อเขียวแพทริก
เสื้อดำต่อค่ะ
ขอกล้องนี้นะแพทริกไว้หนึ่งสองสาม
เสื้อถัดไป
แพทริกกล้องนี้หน่อยค่ะ
อ่า
แพทริกถอยนิดหนึ่งนะครับ
ขยับอ่าขอนะหนึ่งแพทริกตรงกลาง